วันนี้เราจะมาอะไรเฮ้ย นี่ผมอันนี้อันนี้น้องผมดูนะครับ น้องผมเล่นโทรศัพท์ และมันจะมาดูกันว่ามันเป็นอะไร มา เริ่มแรก เฮลี่ นี่ แทง โอ้ย อุ้ยเดี๋ยวโอ้ยอย่าตายโอเค ตุ้ม ตุ้ม ผมผมเล่นทำไมเนี่ยเออ ไปค่ะ โอ้ยไปเหยียบศพอีกไอ้เนี่ย โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้โห เฮ้ย เอา เอามาเลยใครอะใครไม่รู้ Cameraman แพ้คามาระ ไม่ใช่ละ Spider Cameraman อัปเกรดแน่นอนเลย เอาว่ะ โอ้ย ตัวอะไรอะ โอเคดูข้างบ้านอยู่ มา โอ้ไม่นะไม่โอเคน้องอายุสั้นอีกแล้วไม่นะตายไปแล้วอ่ะเอ้ย ยังไม่ตายเหรอโอ้โหจัด นี่ อ๋อปุ่ม ตาย อ๋อเลยทีเดียว ผมรู้เป็นเพราะว่าได้เสียงน้องอะ แต่ว่าต้องเป็นโอ้ยตายแล้ว ปิ้วปุ่ม นี่หยิบข้ามเลย มันจะมังฟักยูอีกไอ้เหี้ย ยิ้มอย่างนี้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้แต่จีแมนแน่นอนนี่ไงว่าแล้วปุ้ม มันยิ้มอย่างนี้มันจีแมนไม่นะจีแมนยาปู จีแมนยากูเฮ้ยจีแมนน่ะ ไม่น้องอย่าไปสู้มันโอ้ไม่นะกูตายแน่นอนไม่ ไม่นะน้องอายุสั้นอีกแล้วโอเค ไม่โอ้ หนีออก ปัง โน ไม่นะ ของของกู เสียง เสียงอะไรก็ไม่รู้ ซาเคเบ อุ้ยเอสโตทอยเล็ต อืม โอ้เหมือนกับให้จีแมนต้องตายอ่ะ สวยแล้วทำไมมันจบไปอย่างนี้เลยวะ โอ้ยอะไรอะ อะไรอะ ฮะ มัสเวิร์ดสามสิบมาแล้วโห เฮ้ยไปดูดิมัสเวิร์ดยังไม่เห็นมันออกออกมานะ หรือว่าน้องผมไปเล่นแล้วก็มันไม่ออกมาแล้ว เอามัสเวิร์ดสามสิบโอ้ตกใจหมดหน้าใครเนี่ย โอเคหน้าคอกแมน ตกใจหมด มัสเวิร์ดสามสิบน้องผมเล่นจนจบไปแล้วน่ะ เฮ้ย เอ้ยตาแดงแล้วอ่ะเปิดร่างมาจริงแล้ว ปัง ดูสองเรื่องไปเลยอ่ะดูดูสองเรื่องไปเลยนั่นก็คือคุณดาวปักบูมกับคุณเวิร์ดสตูดิโอเฮ้ยบินไปสูงจังว่า อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ยืนได้เหรอเอ้ยเอาอ่ะโดนหัว นี่ นี่โอ้ปุ้มโดนขา ปุ้ม ลงลงไปเอออย่างนี้จุ้ม ไม่นะจิ๊บไม่นะ ไม่นะทีวีแมนโอ้โห โอ้ ให้ทีวีแมนนี่ดูเมามันแหละไม่อะ เอามันเลยเทท่าคามาล่า นี่โอ้ หยิบหัวมันขว้างแบบใหญ่ นี่ ฟันหัวมัน เออ โอเค รอดแล้วเรา อะไรอะ อะไรอะมันมันมันสู้หัวเองเหรอมันไม่มีหัวนะมันจะสู้ได้โอ้ โอ้ตกใจหมดไหมอะ อ๋อทีวีแมนให้ดาบแน่นอนนี่ไงว่าละ ผมไปดูคลิปหนึ่งมาเขาบอกว่ามัน จะมี
Oh, what an epic fail.
มันจะมีทำให้ทีวีแมนให้ดาบกับคามาร่าแมน
I'm impressed. Now can you die? We've got an Earth to
ท่านซุปเออ ทำมาให้ นี่มันตกมาตามมาต้องเรามาดูไฟไหน
นี่
มันพ่อพ่อเนาะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ไททันไททันดิวเมนเหรอ ไททันดิวเมนไม่ใช่แล้วคอกแมน
คุณแม่
คอกแมนคุณว่าไททันดิวเมน เฮ้ย เจ๊ม่วงเตรียมตัวตายได้เลย เตรียมตัวกับชีสได้เลยนี่ นี่ เท่เท่ คักคอกแมนเท่ว้าวเท่
No, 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 no!
ไม่ต้องมา no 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 เลย
Counter!
มึงเนี่ยต้อง
Activate your rage mod!
มึงนี่แหละต้อง no
Now!
มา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 
อ้าวมีพลังเหรอ อย่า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 มาเทอย่ามาหล่อเท่กับ พี่ พี่ฮอกแมนดิเออ
ถึงมาถึงมา
หัวล้ออีกเจม่วง
ถึงมา
Oh, it doesn't matter how many times you try.
ถึงมาถึงมา เออเออมาถึงมา
The counter will always.
เออถึงมาถึงมาเออเออเออ
งงงงงง
เออเออ
แต่ตัวเนี้ย
นะ
อ้าวงงงงงง
อ่ะอันนั้นแจ้งมาครับ
อุ้ย
ห้องอายห้องอาย
ระเบิด
ห้องอายไหม เออห้องอายอืม
ระเบิด ตายอุ้ย
อันนั้นแจ้งมาครับ
คิวบูมโอ้โห
อย่าอย่าอย่า อย่า
เรียบร้อย
อย่าอย่าอย่า
My master will make you pay.
ฮอกแมน บีบมันเลย
Have no idea who you're messing with.
เออเออเออ
ไม่ต้อง no idea เลยไอเดียของของคองแมนมันมานี่เว้ยโอ้ย วิญญาณเหรอ
เออเปล่าเออ
เฮ้ย
นั่น
วิญญาณ
ฮัลโหล
อู้ โคตรเยอะ อยู่ได้สักนี่ โอเค ทีวีแม่ตายแล้ว ไม่นะ เราจะไม่มีเผ่าอันที่สามต่อไป เผ่าที่สามก็จะเป็นของแมนอะไม่นะ อะไรอะหยุดหยุดเวลา ไม่ใช่ละเวนเฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ
ที่เราคนเขา
เฮ้ย พลัง พลัง พลัง
โอ้ยขึ้นได้หายใจ
พลังพลังพลัง
อย่ามา
พลัง
เลย
What ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่า
อะไรวะ เอ้ยสู้มีแม่สู้มัน
เอาหมาไปเลี้ยงเอาไปเจ๊ออก
หยุดเวลาหยุดเวลาแล้วหยุดเวลาแล้วหยุดเวลาแล้ว
เอามาทางนี้มา
อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย
เอาขี่บ้ามา
อุ้ย
เออมา
อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอะอะไรระเบิดอะ หรือว่าได้ได้อันนั้นกลับคืนมาหรือเปล่า อาจจะได้อันนั้นกลับคืนมา Boring น่าเบื่อ เบื่ออะไรอะ เบื่อคอกแมนเหรอ บ้าไปแล้วแป๋วเว้ย อะไรอะ อุ้ย ปืน ปืนพี่ใหญ่มาแล้ว โอเค เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก
ลงน้องนะ
โอเค โอเค ไป เฮ้ย เอาว่ะ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย สวยเลยคอกแมนอะ ดีดีดี เกาะ เกาะอะไรโคตรแข็งอะ สู้กับ สู้กับตัวม่วงไม่ได้เลย เอ้ย ไม่ใช่ สู้กับตัวม่วงได้แหละ แต่ตัวม่วงสู้มันไม่ได้เลยอะ อะไรอะ โตขึ้น แม่มุม แม่มุมทุระทุระสีม่วง น่าเกลียด
เนี่ยน้องนั่งเอาน้องนอนปะ ไปเอาผ่ามาปูปะ
เฮ้ย
นี่ ปะ
อะไรวะ
ผ่ามาปูผ่ามาปูนอนนอน
โคตรเจ๋งเลยอะ
นอนนอนเลยนั่งเอาผ่ามาเลยอยู่ท่านเลย
ต่อไปนะ
โอเค เออฮะไอ้เขียวผ่าแล้วนะมาแม่ลูก เขียว ผ่าแล้วเขียวนะมาปูเนี่ยเอานอนนอนนะ